ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่หลายคนรอคอยและถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือ Nissan GT-R R สามสิบแปด รถที่สืบสานตำนาน Godzilla ที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังและความดุเดือดบนถนนและในสนามแข่ง กับรุ่นใหม่นี้นิสสันพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดอีกครั้ง โดยผสมผสานสมรรถนะอันดุดันเข้ากับเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ล้ำสมัย เรามาไล่กันทีละจุดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและแน่นอนราคาที่หลายคนอยากรู้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน Nissan GT-R R สามสิบแปด ยังคงความแข็งแรงดุดันแบบฉบับ GTR แต่ครั้งนี้เส้นสายถูกขัดเกลาให้เฉียบคมขึ้นพร้อมการออกแบบด้านอากาศพลศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิม ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวและโฉบเฉี่ยวขึ้นช่วยให้ด้านหน้าดูดุดัน ฝากระโปรงหน้ายังคงมีเส้นนูนที่สื่อถึงพลังใต้ฝากระโปรง และกระจังหน้าขยายใหญ่ขึ้นไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ทรงพลัง ด้านข้างของรถดูเตี้ยและกว้างพร้อมซุ้มล้อที่โป่งชัดเจน รองรับล้อและยางขนาดใหญ่ทำให้ตัวรถดูพร้อมทะยานอยู่ตลอดเวลา เส้นหลังคาลาดไปจนถึงท้ายรถที่ยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายทรงกลมคู่สี่ดวงอันโด่งดัง คราวนี้ถูกอัปเกรดเป็นเลดไลน์ใหม่ที่ดูทันสมัยขึ้นด้านล่างมี diffuser ขนาดใหญ่และสปอยเลอร์ที่ออกแบบเพื่อสร้างแรงกด ช่วยเพิ่มเสถียรภาพเวลาใช้ความเร็วสูง โดยรวมแล้วภายนอกของ อาร์ สามสิบแปด เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกกับความล้ำสมัย พอเข้ามาภายในห้องโดยสารต้องบอกว่านิสสันพัฒนาไปไกลกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน GTR รุ่นเก่าๆ โดยเฉพาะช่วงแรกของ อาร์ สามสิบห้า มักถูกวิจารณ์ว่าใช้วัสดุและดีไซน์ธรรมดาเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากยุโรป แต่ อาร์ สามสิบแปด แก้จุดนั้นได้อย่างเห็นผลวัสดุที่ใช้หรูหราและพรีเมียมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังคุณภาพสูงอัลกันตาราคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมตำแหน่งคนขับถูกออกแบบให้โอบกระชับเหมือนรถแข่ง แต่ยังคงนั่งสบายแม้ขับทางไกลเบาะนั่งสปอร์ตมีการรองรับที่ดี พวงมาลัยทรง D-shape หุ้มหนังตัดเย็บสวยงามพร้อมปุ่มควบคุมครบมือ หน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบปรับเปลี่ยนได้หลายโหมดทั้งแบบอนาล็อกสไตล์คลาสสิกหรือจอแสดงผลสมรรถนะที่โชว์ค่าต่างๆ เช่นแรง G เวลาในสนามหรือข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบ Infotainment ก็อัปเกรดครั้งใหญ่ จอสัมผัสความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Performance Monitor ของ Nissan ที่ให้ผู้ขับเช็คค่าการทำงานของรถได้ละเอียดมาก เบาะหลังยังมีอยู่ตามสไตล์ สองบวกสอง แม้จะเล็กไปบ้างแต่ก็ยังเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับรถที่เป็นซูเปอร์คาร์คันนี้ เมื่อพูดถึง GTR แน่นอนว่าต้องไปที่หัวใจหลักคือสมรรถนะ เครื่องยนต์ของ อาร์ สามสิบแปด คือ วี หก Twin Turbo ที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูล วี อาร์ สามสิบแปด ที่โด่งดังครั้งนี้ให้พลังราวๆ หกร้อย แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและการปรับจูน พร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้ทันใจ เครื่องยนต์แต่ละตัวถูกประกอบด้วยมือโดยช่างฝีมือทาคุมิของนิสสันซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น GTR กำลังทั้งหมดถูกส่งผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูง จับคู่กับเกียร์ดูอัลคลัตช์ที่ตอบสนองรวดเร็ว ผลลัพธ์คืออัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่ำกว่า สาม วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้เกิน สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่แค่เร็วตรงทางตรงแต่ อาร์ สามสิบแปด ยังถูกปรับช่วงล่างใหม่ใช้วัสดุเบากว่าเดิมเช่นคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมทำให้การเข้าโค้งมั่นใจและเฉียบคมขึ้น อีกทั้งยังปรับความนุ่มนวลให้ใช้งานบนถนนจริงได้สบายขึ้นเมื่อเทียบกับรถที่เน้นสนามแข่งอย่างเดียว เสียงท่อก็ถูกจูนให้ดุดันหนาและเร้าใจกว่าเดิม มาดูเรื่องราคากันบ้าง GTR ขึ้นชื่อมาตลอดว่าเป็นซูเปอร์คาร์ที่ให้สมรรถนะระดับสูงในราคาที่เอื้อมถึงมากกว่าคู่แข่งจากยุโรป อาร์ สามสิบแปด ยังคงคอนเซปต์นี้แต่ก็มีราคาขยับสูงขึ้นตามเทคโนโลยีและงานประกอบที่หรูหราขึ้น รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ราวๆ สี่ถึงห้า ล้านบาท ส่วนรุ่นสมรรถนะสูงอย่างนิสโมอาจพุ่งไปเกิน เจ็ด ล้านบาทแม้จะดูแรงแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่สามารถท้าชนเฟอร์รารี่ แลมโบกินีหรือปอร์เช่ได้แบบไม่อายก็ยังถือว่าคุ้มค่าแถมยังได้ชื่อเสียงด้านความทนทานและความเป็นมิตรต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของนิสสันมาด้วย สรุปแล้ว Nissan GT-R R สามสิบแปด คือการนำทุกสิ่งที่แฟนๆรักใน GTR มาพัฒนาให้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ดีไซน์ภายนอกยังคงความโหดแต่ดูทันสมัย ภายในหรูขึ้นและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี สมรรถนะเร็วแรงและมั่นใจพร้อมราคาที่แม้สูงขึ้นแต่ยังเป็นหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่คุ้มค่าและจับต้องได้มากที่สุด หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือกำลังมองหาคู่แข่งทางเลือกนอกเหนือจากสายยุโรป GTR R สามสิบแปด คือรถที่สืบสานตำนาน Godzilla ได้อย่างสมศักดิ์ศรี